ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็คิดว่าเขาเลี้ยงแหละ
อืม
ในความคิดเขาอะคือเขาเลี้ยงอยู่แหละ
<laughs>
ค่ะก็เวลาตัวเองแบบว่างอแงแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนอาจจะเคยโดนปลอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจำมาพูดอะไรอย่างเงี้ยหายใจเข้าลึกๆใช่ ก็ตลกว่า <laughs> คิดได้เนาะหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊ะเราเคยไปพูดให้เขาฟังตอนไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีตอนที่เขาแบบเหมือนงอแงมากๆแล้วแบบใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยไม่ได้หรอกถ้ากับน้องอะช่วยไม่ได้เพราะว่าน้องก็ไม่สนแล้วไง คือจริงๆอะ แป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะทั้งพี่สายกับทั้งพี่ผาอะไรเงี้ยสังเกตว่าเด็กอ่ะเขาจะเวลาเขาอารมณ์ดีๆนะเขาจะมี energy อะไรอย่างเงี้ยกันในแบบที่ว่าแม้แต่ผู้ใหญ่อ่ะก็ยังไม่มีเคมีแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีแบบตื่นเช้ามาอะไรเงี้ยก็เอามาเขามาวางกองด้วยกันน้องเขาก็ยิ้มกับพี่อะไรเงี้ย
กันเลย
อะไรนะคะ
เหมือนเขารู้กันเหมือน
เหมือนเขาคงรู้กันอ่ะเด็กมันคงมีแบบมันคงมีพลังงานอะไรอีกแบบหนึ่งที่แบบที่เราไม่มีอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าเล่นแบบหยอกหยอกน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบจะองจะเอ๋อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถึงขั้นแบบว่า
ป้อนข้าวน้องได้ไหม
ป้อนข้าวน้องหรือว่าแบบคืออุ้มน้องก็ยังแบบไม่ค่อยจะไหวคือให้เขาอุ้มได้แต่เราก็ต้องยืนดูอะไรอย่างเงี้ยใช่น้องเกลสู้กลับน้องเกลแบบคือน้องเกลคือขึ้นแล้วไง
อืม
ขึ้นแล้วมันเอาไม่ลงคือพี่พาเนี่ยเขาจะแล้วแต่อารมณ์นะ บางทีเขาก็จะเป็นอย่างที่เห็นอะไรเงี้ยค่ะจะอ่อนโยนจะแบบว่าพูดจาอะไรแบบโอ้โหแบบโตเหลือเกินอะไรเงี้ย
อาๆ
แต่ว่าบางทีเขาก็จะหมั่นเคี้ยวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบแบบไปขยำน้องแบบแรงๆอะไรเงี้ยก็ต้องคอยเตือนเด็กผู้ชายพูดเหมือนตัวเองแบบโตมากอะ
อืม อืม
feeling ประมาณนั้นนะ inner ประมาณนั้นแบบเหมือนสอนน้องแบบอะไรเงี้ยใช
สอนน้องด้วยเหรอ่
แต่ว่าแบบบางทีแบบจังหวะอย่างเงี้ยเราแบบเราโมแต่ดูแล้วเราก็ขำแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยฟันขึ้นละ ตอนนี้ฟันล่างโผล่มาให้เห็นแล้วแล้วก็ฟันบนก็กำลังจะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ความแล้วก็เริ่มจำหน้าหลายๆคนได้คนในครอบครัวอะไรเงี้ยจำได้ค่ะ
เรียกแม่ได้หรือยัง
ยัง <laughs> แต่ว่าน่าจะรู้ชื่อตัวเองแหละคิดว่าน่าจะเริ่มรู้ชื่อตัวเองแล้วแบบว่าเวลาเรียกเกลอะไรเงี้ยเขาจะหันตอนนี้ก็น่าคงติดป้าเจี๊ยบที่สุดนะค่ะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันเกือบจะ24ชั่วโมงแล้วบางทีแม่ต้อง ออกมาทำนู่นทำนี่มาอะไรเงี้ยไปรับส่งพี่ๆหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ติดกันตลอดเลยเพราะว่าเขาก็รู้แหละว่าคนนี้เป็นแม่เพราะว่ากินนมเราเนาะว่าก็รู้ว่าคนนี้เป็นแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ อันนั้นคือความที่แบบว่ามันติดกันแบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อาจจะรู้ใจกันบางทีบางจังหวะอะไรเงี้ยทำอะไรก็อาจจะแบบถูกใจกว่าไม่ค่อยแบบว่าอยู่เฉยๆแล้วแบบร้องอะไรเงี้ยไม่มีคือถ้าร้องก็คือมีเหตุผลแหละถือว่าเลี้ยงง่ายมากอะคือเดาว่าน่าจะแสบคิดว่านะคิดว่าน่าจะแสบแล้วก็คือเขาบอกว่าเด็ก ที่ ที่เป็นน้องอ่ะที่แบบมีพี่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาจะโตเร็วเพราะว่าเขาเห็นพี่ๆทำอะไรเนี่ยเขาก็จะอยากทำตามอยากทำได้พวกนี้เขาก็บอกว่าจะเด็กจะเดินเร็วจะพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นพี่ทำแล้วก็แบบว่าอยากทำตามอันนี้ไม่ใช่พรมแดงนี่ไป fashion week ค่ะก็พกยาไปเยอะมาก <laughs> ไม่ได้เอาไปอ่ะไม่ได้เอาไปค่ะก็ คือตารางมันค่อนข้างจะแน่นมากแล้วก็คือเอาไปเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาอยู่ดีเพราะว่าเราไปทำงานเนาะแล้วก็ จริงๆปารีสก็ไม่ใช่เมืองที่แบบมันเป็น จะพูดยังไงจะบอกว่าไม่เป็นมิตร กับเด็กมากสักเท่าไหร่มันไม่ได้ชิลอะไรเงี้ยมาถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่า แล้วก็เป็นช่วง fashion week ด้วยอะไรเงี้ยสภาพ มันจะวุ่นวายอะไรเงี้ยเขาก็เราจะปล่อยให้เขาไปเที่ยวกับ ป้าเจี๊ยบหรือกับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็ ไปก็กลายเป็นว่าห่วงหนักกว่าเดิมที่ว่าอยู่ทางนี้ดีกว่ารวมเดินทาง7 วันเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าจากลูกแล้วแบบว่าสะเทือนขนาดนี้เลยเพราะว่า ก็คือประมาณ3 ปีแล้วเนาะตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงปีที่แล้วเราก็มีเดินทางก็คือไปด้วยกันพอที่แบบพอจะเดินทางไปเที่ยวได้ก็มีไปด้วยกันแต่ว่า คือตั้งแต่โควิดมาก็คือไม่เคยห่างเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาค่อนข้างจะรู้เรื่องขึ้นมากๆแล้วก็ ติดเรามากอย่างเงี้ยก็คราวนี้ก็รู้สึกสะเทือนนิดนึง
เราต้องบอกเขายังไงอ่ะ
ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวแม่ไม่อยู่7 วันนะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่รู้ว่า7 วันคืออะไรอ่ะ ตอนนี้เท่าที่บรีฟกันไว้กับป้าเจี๊ยบอ่ะ <laughs> คือหนึ่งคือโรงเรียนเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนละก็ลืมไป ตอนเย็นก็อัดกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ก็อัดกิจกรรมอะไรเงี้ยก็มีวางแผนไว้แล้วว่าให้เขาแบบสนุกแล้วก็ให้เวลามันผ่านไปเร็วๆ